รถยนต์มีค่าอย่าทิ้งนะคะ ตรงนี้เราจะเห็นว่านำล้อรถยนต์ที่เราเปลี่ยนแล้วเนี่ย เอามาปลูกผักนะคะ อยากจะบอกว่าทนมากเลยค่ะ อันนี้เราตั้งตากแดดมาหลายปีแล้วนะคะเนี่ย แต่คือสภาพยังดีมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ปลูกผักบุ้งไว้ได้เวลาประมาณสักหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ ขึ้นงอกงามเลย มีทั้งที่เรากรีดแล้วนะคะ กับล้อรถยนต์ที่เป็นกลมๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าแบบว่าเป็นผู้หญิงแล้วก็เราจะกรีดขอบยางรถยนต์เรารู้สึกว่ามันแข็งเกินไปเราเราทำไม่ได้นะคะ ก็ใช้แบบนี้เลยก็ได้ค่ะ ทนดีมากเลยนะคะ เราลงตะไคร้กับผักบุ้งเอาไว้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย นี่นะคะ มีกระเจี๊ยบด้วยนะคะ อันนี้ก็กระเจี๊ยบเขียว